อ่ะ น้องน้ำมนต์ครับผม มาน้ำมนต์ คนเก่งเนี่ย ผู้บ่าวคนเก่งเนี่ย อ่ะ น้ำมนต์ ไปกินนมลูก ไปเร็ว ไปกินนมแม่อีกไป ออกไม่ได้นะลูก มุดไม่ได้นะครับ มุดไม่ได้นะครับ มุดไม่ได้นะลูก ไปเร็ว ผู้บ่าวไปหาแม่ไปลูกไป เร็ว อ่ะ น้ำมนต์ น้องน้ำมนต์ ชอบชื่อนี้ใช่ไหมลูก ฮะ ขนตาใครวะ ยาวๆ ผู้บ่าวไหนเนี่ย ตาคมๆ ไปลูกไปหาแม่ไป ดูป้าศรีนินมาดู เห็นไหม เห็นป้าศรีนินไหม ไปลูกไป ไปกินนมแม่ไปเร็ว ไปเร็วผู้บ่าวเร็ว ไปหาแม่นะ ไม่มุดนะลูก ไม่มุดนะ ไม่มุดนะครับ มุดไม่ได้ลูก มุดไม่ได้ครับ คนเก่ง มุดไม่ได้ครับลูก ไม่มุด ไป ไปหาแม่นะ ไปลูกไป ไปหาแม่ไป ไปเร็ว ไปหาแม่นะ ไป เอ้ย ใครวะมันหล่อๆ เนี่ย ฮะ ไปหาแม่ลูกไป เออ ไป